เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม ice cream วันนี้เราจะมาเล่นเกม ice cream กัน เล่นกันเลย เล่นแบบ normal โอเคป่ะ โอ้ย กระตุก โอเค น่าจะเป็นไปได้สวยแหละ เราจะหยิบเชือกมา คือเล่นเลยแหละ ขออนุญาตข้ามคัตซีนแล้วกันนะ ไปรวดเร็วแล้วกัน โอเค ตอนนี้ยังไม่เริ่มเลย ไอหัวไข่พะโล้ไปไหน มานี่เลย มันมีบั๊กอยู่ ถ้าเกิดเดินตรงนี้ โอเค รู้แล้วแหละ